ตอนนี้ขึ้นมาข้างบนค่ะ ทางลาดชันมากเห็นไหมคะข้างด้านหลัง ได้ขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ พรมน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้ด้วย
เหยียบเอง
อ่ะปลดหมวก โอเค thank you
อ๋อนี่ไง
ตอนนี้มารอคิวนะคะ เพื่อจะไปถ่ายภาพ เราก็ทำตรงนี้ไปกันก่อนมาซ้อม
ก็ดูคนอื่นท่าคนอื่นแล้วก็ทำตามเขา
ไม่เนี่ยเขาทำตรงนี้กันก่อน <laughs> ซ้อม
เลยยืนไม่
เดี๋ยว
เราจะได้ไม่ใช้เสียงดังรบกวนคนอื่นเขา
ค่ะ แค่100 คิวเลยแค่100 คิวน้องก้อยบอก น้องก้อยบอกเหลือ100 คิว ประมาณชั่วโมงนะคะ
ชิวค่ะ
โอเค
เพราะว่า
ถือว่า100
เขาว่าคิวยาวไหมยาวกว่านี้
โอ้แล้วเราไม่ร้อนเนาะ
ร้อน
เราได้พักเหนื่อย
เราจะ
เราเย็นแล้ว <laughs> เราเย็นแล้ว
ของพี่453พี่แบ่งมา5คน
อ่ะไปพี่แบ่งมา
ทำไม453เป็นล็อตเป็นล็อต5 4ไม่ได้เหรอ
ฮัลโหล ทางขึ้นมานะคะ มาบาหลีต้องมีรูปนี้ นู่นนะคะที่เขากำลังไปถ่ายกันอยู่
จำไว้453
นู่นนะคะที่เขาไปเข้าแถวถ่ายกันอยู่
จำได้453จำได้
เนี่ยทั้งหมดเลยนะคะตอนนี้เรามาซ้อมทำไปก่อน ห้ามขึ้นแต่ว่าสามารถที่จะ โอเค เน็ต โอเค นะคะ
มันจะเป็น
เดี๋ยวรอถ่ายอีกทีหนึ่งนะคะ
ดันสองด้าน